The best in life for free.
สวัสดีค่ะทุกๆคน กินมาม่าเสร็จมาต่อเค้กนะคะ เป็นวัยกำลังกินกำลังนอนนะคะ ทีแรกเราต้องการซื้อแค่ก้อนเดียว คือมันขายแค่สองดอลใช่ไหม สามีก็เลยหยิบให้ก้อนใหญ่ไปเลย แกบอกว่าแกกินด้วย ก็ก้อนนี้สิบดอลไม่แพงเนาะ เพราะว่ามันเป็นของตลาดวอลมาร์ท ลองซื้อกินนะคะ เค้กที่ตลาดวอลมาร์ทก็อร่อยเหมือนกัน อร่อยไม่อร่อยอ่ะ เมเลน่าชอบกินอ่ะ ดูสิ วันนี้กินเยอะมากเลยเมเลน่าเอ้ย ท้องแตก ท้องแตกแน่นอนเลย โอ้ย เปิดเสียงวิดีโอซะ พวกรถก็ดูรถกันไว้แล้วนะ แล้วก็ต้องโทรไปหาที่ธนาคาร ให้ธนาคารออกเช็คอนุมัติให้นะคะ ในการผ่อนรถ เขาจะต้องออกเช็คอนุมัติให้ไปทำการผ่อนรถ เขาบอกว่าประมาณสองสามวัน อ่า จดหมายนั้นก็คงจะถึงบ้าน ก็ รอก่อน เพราะว่าแฟนบอกว่าแฟนเร่งเขาบอกว่า เขาบอกว่าใช้เวลาทำการประมาณห้าวันถึงอาทิตย์หนึ่ง แล้วทีเนี้ยแฟนบอกว่า ไวได้ไหม เพราะว่าตอนเนี้ย รถอ่ะมันอยู่ใน จำกัดวันด้วย แล้วถ้ามันขึ้นวันที่หนึ่งเมื่อไหร่ หนึ่งมกราเมื่อไหร่ของปีใหม่ รถมันจะราคาขึ้น ฉันต้องการ ได้ภายในวันสองวัน เขาบอกโอเคโอเคแล้วฉันจะรีบทำให้วันนี้เลย นะ แล้วก็ เอกสารก็น่าจะไปถึงเธอประมาณ สองถึงสาม วัน ก็เนี่ยนะ เวลาจะซื้อบ้าน จะซื้อรถ จะผ่อนนะคะ ผ่อนก็คือจะต้องไปโทรไปหาธนาคาร ให้ธนาคารออกหนังสือ รับรองก็คือเป็นเช็คนะคะ เป็นเช็คหนังสือรับรอง เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำการผ่อน ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า รับรอง statement ของเรานะคะ ที่เรามีเงินอยู่ในบัญชี ค้ำประกันว่าเรามีเงินอยู่ในบัญชีเราสามารถที่จะผ่อนรถได้นะอะไรอย่างเงี้ย กินสำราญมากเลยนะ ลูกสาว ยกเท้าขึ้นบนโต๊ะ พ่อไม่อยู่ แม่มันปล่อย อ่ะ หยิบกินเต็มที่ อิ่มได้แล้วมั้งลูก ไม่เคยขอร้องให้ลูกอิ่มเลยนะ มีแต่บอกกินอีกกินอีกกินอีก มาวันนี้ขอร้องให้ลูกอิ่ม เพราะว่ากินเยอะ เห็นเมื่อวานเขากินแล้วสงสารเขา เขา ท้องเขาเล็กๆไง แล้วแบบว่ามันแข็งปึ๊กเลยอ่ะ แล้วเขาก็ แม่มันพูดเยอะใช่ไหม หุบปากกันเลยให้มันกินเค้ก อืม แม่มันพูดเยอะต้องป้อนมัน อืม อืมหือ ให้มันหุบปากใช่ไหม โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ